เข้าสู่ห่วงของ พิธีฌาปนกิจคุณพ่อเดช ภู่อาษา ณ เมรุวัดดอนดินแดง ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว วันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ขอกราบนมัสการพระอธิการแผน ภาสุกาโม เจ้าวาดวัดคลองแก ประธานฝ่ายสงฆ์ พระเถรานุเถระ พระคุณท่านทุกรูป ตลอดจนสามเณรครับ กราบเรียน ท่านชำนาญหวังบุญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน ประธานฝ่ายฆราวาส และกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายกิติภูมิสอนโคกกลาง ซึ่งได้รับเกียรติจากทางคณะเจ้าภาพ ให้มาปฏิบัติหน้าที่พิธีกร ในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อเดช ภู่อาษา บัดนี้จะได้นำพาทุกท่าน เข้าสู่ห้วงพิธีการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทอดผ้าบังสุกุล สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา เป็นวันที่ครอบครัวภู่อาษา ได้สูญเสียบิดา บุคคลอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งไปอย่างไม่มีวันกลับ ซึ่งก็คือคุณพ่อเดช ภู่อาษา หลังจากนั้นในเย็นวันเดียวกัน คือวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ก็ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลณ ศาลาวัดดอนดินแดง ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว เป็นเวลา 2 คืนด้วยกัน และในวันนี้จะได้ประกอบพิธีฌาปนกิจสลายร่างตามกำหนดเวลา 14 นาฬิกาครับ ท่านผู้มีเกียรติที่ทางคณะเจ้าภาพได้เชิญร่วมเป็นเกียรติในช่วงพิธีบำเพ็ญกุศลทอดผ้าบังสุกุล มีจำนวน 9 ท่านด้วยกันนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับท่านก็ได้เดินทางมาครบทุกท่านแล้ว ก็จะได้เรียนเชิญขึ้นทอดผ้าตามลำดับต่อไปครับ ท่านผู้มีเกียรติท่านแรกที่จะขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กับผมขออนุญาตเรียนเชิญ คุณดำรงธงชัย ตัวแทนจากญาตินะครับของผู้วายชนนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ พระสราวุธปัญญาวุฒโธ วัดดอนดินแดงหนึ่งรูปเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ชุดถัดไป ขอเรียนเชิญคุณประหยัด ผู้อาสา นะฮะเป็นผู้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ พระแดงเตชะสุโภ วัดหนองโกวิทเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ชุดถัดไป ขอเรียนเชิญ คุณณรงค์ผู้อาสา สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเกวียนบ้านทับช้าง เป็นผู้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้า พระสตวัตสุจินโนวัดคลองพัฒนาขอกราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ชุดถัดไป ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยบุญเลิศจิตบานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5บ้านดอนดินแดง ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ สามเณรสมัติมั่นตะกุวัดดอนดินแดงเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ชุดถัดไป ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยธาดาเทียนบุรพา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4บ้านโนนสมบัติเป็นผู้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ พระประเสริฐปวรชาโต วัดคลองแกเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ลำดับถัดไป ขอเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่สุดารัตน์ศรีทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านดอนดินแดง เป็นผู้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ พระธวัชชัยเตชะทโร วัดดอนดินแดง เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ชุดถัดไป ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่กรชวันสิงห์คูบอนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านโนนสมบัติ เป็นผู้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ พระอาจารย์ไพฑูรย์สารจิตโต เจ้าวาดวัดหนองโกวิทเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ชุดถัดไป ขอเรียนเชิญ คุณสุริชัยสุดดี เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน เป็นผู้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าหนึ่งรูปครับ เป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ชุดถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณบัณฑิตตะทองดีตัวแทนจากท่านสจ.สุภาษาทองเดชนะครับ สมาชิกสภาจังหวัด สระแก้วนะครับวังน้ำเย็นเขต 2เป็นผู้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ และขอกราบนิมนต์ท่านพระอธิการสุวิทย์สุชาโต เจ้าวาดวัดดอนดินแดงเป็นผู้พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ บัดนี้นะครับท่านผู้มีเกียรติทั้ง 9 ท่าน ที่ทางคณะเจ้าภาพได้เรียนเชิญร่วมทอดผ้าบังสุกุล เพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน อุทิศแก่ดวงวิญญาณของคุณพ่อเดช ภู่อาษาครบแล้ว ก่อนที่จะถึงช่วงเวลาที่จะได้ประกอบพิธีฌาปนกิจสลายร่าง ซึ่งในวันนี้มีท่านชำนาญหวังบุญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน ท่านเป็นประธานในพิธีการฌาปนกิจศพในเวลา 14 นาฬิกา และมีท่านพระอธิการแผนผาสุกาโม เจ้าวาดวัดคลองแกจะเป็นผู้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ลำดับต่อจากนี้จะขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการ กระผมนายกิติภูมิสอนโคกกลางทำหน้าที่พิธีกรจะได้อ่านประวัติสังเขปเพื่อเป็นเกียรติและเป็นอนุสรณ์แด่ผู้วายชนม์ คุณพ่อเดช ภู่อาษาท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2498 ปีมะแม ณ บ้านหนองปรือ ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ในปัจจุบัน โดยเป็นบุตรของคุณพ่อมี ภู่อาษา คุณแม่น้อย ภู่อาษา มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด 7 คน ดังนี้ 1. คุณพ่อสุนทร ภู่อาษา ถึงแก่กรรมแล้ว 2. คุณพ่อสมร ภู่อาษา ถึงแก่กรรมแล้ว 3. คุณพ่อขจร ภู่อาษา ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่จังหวัดสระแก้ว 4. คุณพ่อเดช ภู่อาษา ผู้วายชนม์ 5. คุณพ่อสมบัติ ภู่อาษา ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่จังหวัดสระแก้ว 6. คุณแม่ประหยัด ภู่อาษา ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดสระแก้ว และ 7. พระประเสริฐ ปวรชาโต ปัจจุบันอุปสมบทอยู่ที่วัดคลองแก พื้นเพเดิมของคุณพ่อเดช ภู่อาษานั้น คุณพ่อของท่านซึ่งก็คือคุณพ่อมี ภู่อาษา ท่านเป็นคนอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี และมีคุณแม่ของท่าน ซึ่งก็คือคุณแม่น้อย ภู่อาษา ท่านเป็นคนจังหวัดนครนายก หลังจากนั้นครอบครัวของท่านเริ่มมีสมาชิกครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น ที่ทางทำมาหากินนั้นไม่เพียงพอ คุณพ่อคุณแม่ของท่านจึงได้อพยพย้ายถิ่นฐานจากจังหวัดนครนายก มาลงหลักปักฐานณบ้านหนองปรือ ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วในปัจจุบันนี้ และหน้าที่แห่งนี้นี่เองที่ท่านได้ถือกำเนิดมา สำหรับการศึกษาของคุณพ่อเดช ภู่อาษานั้น ท่านสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ปัจจุบันคือโรงเรียนบ้านเนินสะอาด ตำบลสระแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว สำหรับชีวิตการครองเรือนเมื่อครั้งปีประมาณพุทธศักราช 2517 คุณพ่อมีและคุณแม่น้อย ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของท่านนั้น ก็ได้ตัดสินใจย้ายถิ่นฐานอีกครั้ง มาลงหลักปักฐานณยังดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ ณบ้านโนนสมบัติ หมู่ที่ 4 ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ในปัจจุบัน และที่บ้านโนนสมบัติแห่งนี้นี่เองที่ทำให้ท่านได้ประสบพบรักกับหญิงสาวรูปงามผู้หนึ่งในครอบครัวสิงห์คำ ซึ่งก็ได้ต่างย้ายถิ่นฐานมาอาศัย อยู่ที่บ้านแห่งนี้เช่นกัน และผู้หญิง ผู้นี้ท่านมีชื่อว่า คุณแม่สมภารสิงห์คำ และได้สมรสกันครองเรือน ร่วมกันทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา และได้มีบุตรธิดาร่วมกัน3คนดังนี้ 1. คุณสายพินผู้อาสา ปัจจุบันบวชเป็นสามเณรหน้าไฟ 2. คุณสุบินผู้อาสา ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดเลย และ 3. คุณสุทินผู้อาสา ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่จังหวัดสระแก้ว ท่านทั้งสองนะครับก็ได้ช่วยกันทำมาหากิน ตามวิถีชีวิตของคนชนบททั่วไป อบรมสั่งสอนเลี้ยงดูบุตร ส่งเสียให้เล่าเรียนเขียนอ่านมีความรู้ มีวิชาอาชีพที่มั่นคงกันทุกคน คุณพ่อเดชผู้อาสานั้นท่านจะเป็นคนที่มีอุปนิสัยพูดน้อย ยิ้มง่าย อารมณ์ดี ใช้ชีวิตแบบสมณะพอเพียง ท่านจึงเป็นที่เคารพรักของบุตรธิดาลูกหลาน และเมื่อปีพุทธศักราช 2553 ภรรยาคู่ชีวิตของท่านนะครับก็ได้มาเสียชีวิตไป และในปีพุทธศักราช 2567 ท่านก็ได้ล้มป่วยด้วยอาการแขนขาอ่อนแรง หรือที่เราทราบกันดีนั่นก็คือโรคหลอดเลือดสมองตีบ ลูกชายคนกลางนะครับ ท่านก็ได้รับไปทำการรักษาบำบัดทำกายภาพ เลี้ยงดูท่านนะครับ อยู่ที่จังหวัดเลย จนอาการท่านดีขึ้นตามลำดับ และสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ หลังจากนั้นนะครับ ในหลังปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา ท่านได้รำพึงกับบุตรชายว่า คิดฮอดบ้าน อยากกลับบ้าน บุตรชายนะครับ ท่านจึงได้พาท่านนั้นมาส่งที่บ้าน ผ่านมาไม่ถึงเดือนนะครับ เหมือนเป็นสัญญาณบอกข่าว ฉากชีวิตสุดท้ายของท่านนะครับ ในวันที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2568 ท่านมีอาการไม่ค่อยดี บุตรจึงได้รีบนำท่านนำส่งโรงพยาบาลเขาฉกรรจ์ แต่ว่าเหนือขีดระดับการรักษา ทางโรงพยาบาลจึงได้ส่งต่อไปทำการรักษา ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว หมอใดที่ว่าดี ยาใดที่ว่าเลิศ ก็สรรหามารักษาให้จนหมดสิ้นแล้ว แต่อาการของท่านนั้นก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ทรงกับทรุด ญาติจึงได้ตัดสินใจส่งตัวกลับมารักษาที่โรงพยาบาลเขาฉกรรจ์อีกครั้ง และท่านก็ได้สิ้นลมหายใจด้วยอาการอันสงบ ด้วยภาวะแทรกซ้อนจากมะเร็งท่อน้ำดี ณ โรงพยาบาลเขาฉกรรจ์ วันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 1 นาฬิกา 40 นาที ยังความโศกเศร้าเสียใจอาลัยยิ่งแก่บุตรหลานญาติมิตรสหายทุกคนครับ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลทั้งหลาย ที่คุณพ่อเดช ภู่อาษาได้บำเพ็ญและเป็นไป และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ได้ร่วมบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ ขอจงเป็นตบะเตชะพลวปัจจัย ส่งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อเดช ภู่อาษานั้น ได้ไปสถิตอุดมเสวยสุขในสุคติสถาน ณ สัมปรายภพด้วยเทอญ ครับ เพื่อเป็นการขอขมาอโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณของผู้วายชนม์ กระผมขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติทุกท่านได้กรุณาลุกขึ้นยืน สงบนิ่ง เพื่อเป็นการไว้อาลัยเป็นเวลาครู่หนึ่ง ขอเรียนเชิญครับ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมอันใดที่เราท่านทั้งหลาย ที่เคยผิดพลาดล่วงเกินต่อดวงวิญญาณของท่านผู้วายชนม์ ขอกรรมนั้นจงเป็นอโหสิกรรม ขอบพระคุณครับ เชิญนั่งครับ ผมจะขอยกกลอนนะครับ เพื่อเป็นการไว้อาลัยคุณพ่อเดช ภู่อาษานะครับ ได้ข่าวร้ายนอนไม่หลับกระสับกระส่าย น้ำตาไหลรินรุดสุดจะฝืน กราบวิงวอนเทพไท้ให้พ่อคืน แม้ดึกดื่นเพียงใดหลับไม่ลง พ่อกลับมาเพียงร่างไร้ชีวิต เหมือนดวงจิตลูกแยกแตกเป็นผง ความใฝ่ฝันมั่นหมายสลายลง แม้ฝึกปลงใจล่วงหน้าเจียนบ้าตาย ขอจงสู่สุคติสู่ที่ชอบ กรรมดีก่อกุศลสร้างไม่ห่างหาย โปรดช่วยดลคุณพ่อให้ไปสบาย สู่ที่หมายสรวงสวรรค์ชั้นวิมาน หากชาติหน้าเกิดใหม่ได้พานพบ ขอประสบพลันผูกเป็นลูกหลาน ได้เลี้ยงดูอยู่ด้วยกันนานแสนนาน เหล่าภัยพานไม่มาพรากเราจากกัน ด้วยความรักและอาลัยยิ่งครับ บัดนี้ถึงเวลาสมควรยิ่งแล้ว กระผมขอเรียนเชิญ ท่านนายกชำนาญ หวังบุญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน ประธานในพิธี ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และได้ประกอบพิธีประชุมเพลิงตามลำดับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ และลำดับต่อจากนี้ ขอกราบอาราธนาท่านพระอธิการแผน ผาสุกาโม เจ้าอาวาสวัดคลองแก ประธานฝ่ายสงฆ์ ได้เมตตาขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ ขณะนี้ทางท่านประธานกำลังจะได้ประกอบพิธีประชุมเพลิงนะครับ ครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านนายกชำนาญหวังบุญนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน ที่ได้เดินทางมาเป็นประธาน ในการประชุมเพลิง คุณพ่อเดช ภู่อาษาในวันนี้อย่างสูงนะครับ และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับที่ทางคณะเจ้าภาพได้เรียนเชิญ ได้มาร่วม ทำพิธีทักษิณานุปทานทอดผ้าบังสุกุลนะครับทั้ง9ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าน บัณฑิต ณทองดีนะครับท่านตัวแทน ท่านสจ.สุภาษาทองเดชนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ววังน้ำเย็นเขต2นะครับ แล้วก็ท่านสิริชัยสุดดีท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองหินปูน ท่านผู้ใหญ่พรชวันสิงห์โคบรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4บ้านโนนสมบัติ ท่านผู้ใหญ่สุยารักษ์สีทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5บ้านดอนดินแดง ท่านผู้ช่วยธาราเทียมบุรพาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4บ้านโนนสมบัติ ท่าน ผู้ช่วยบุญเลิศจิตบานท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5บ้านดอนดินแดง ท่าน ณรงค์ผู้อาสา ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเตียน อบต.บ้านพักช้างนะครับ แล้วก็ท่าน คุณประหยัดผู้อาสา ท่านดำรงทรงชัย ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมมาเป็นเกียรติในการทอดผ้าบังสุกุลในวันนี้นะครับ และก็ต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตา จากพระเดชพระคุณเจ้าท่านพระอธิการแผนภาสุกาโมเจ้าวาดวัดคลองแก ที่ท่านได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้ ตลอดจนท่านพระอธิการสุวิทย์สุชาโต ท่านเจ้าวาดวัดดอนดินแดงที่ท่านได้ให้ความเมตตาความอนุเคราะห์ สถานที่วัดแห่งนี้ ในการจัดการจัดงาน เริ่มมาตั้งแต่การตั้งศพบำเพ็ญกุศลเรื่อยมาจนถึงวันนี้ วันที่ ได้ทำการฌาปนกิจนะครับวันประชุมเพลิงในวันนี้ และตลอดจนท่านพระอธิการ ท่านพระอาจารย์ไพฑูรย์สารกิจโตท่านเจ้าวาดวัดหนองโกวิท ท่านพระธวัชชัยเตชะทโรวัดดอนดินแดง ท่านพระประเสริฐปวชาโต พระวัดคลองแก พระสัตวัฒน์สุจินโน พระจากของวัดคลองพัฒนา ท่านพระแดงเตชะสุโภวัดหนองโกวิทพระสราวุธปัญญาวุฒโธวัดดอนดินแดง และตลอดจนสามเณร สมัครมันตุคุ วัดดอนดินแดงนะครับ ที่ได้ให้ความเมตตา กับทางคณะเจ้าภาพในวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณไปถึงนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ เดินทางมาร่วมงานในการฌาปนกิจศพในวันนี้ณวัดดอนดินแดงแห่งนี้นะครับทุกท่าน บางท่านก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็มีนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่างสูงเป็น ตัวแทนจากทางคณะเจ้าภาพนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เจ้าภาพพวงหรีดนะครับทุกๆเจ้าภาพที่ได้ร่วมวางไว้อาลัยหน้าหีบศพตั้งแต่วันแรกในการตั้งศพบำเพ็ญกุศล คืนที่1คืนที่2นะครับทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลศพ นะครับ บางท่านก็ มาไม่ได้นะครับก็ร่วม โอนเงินนะครับมาร่วมทำบุญนะครับให้กับทางคุณพ่อกับทางเจ้าภาพ บางท่านไม่มีเงินก็ร่วมนะครับเป็นสิ่งของนะครับเป็นผักผลไม้นะครับน้ำนะครับ เครื่องดื่มต่างๆบางคนไม่มีทรัพย์นะครับก็ช่วยด้วยแรงนะครับ สำหรับนะครับการต้อนรับนะครับถ้าหาก ขาดตกบกพร่องนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับหลังจากเสร็จช่วงพิธีตรงนี้แล้วนะครับก็จะเป็นพิธีฌาปนกิจนะครับหรือเราเรียกกันว่าเผาจริงนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านถ้ายังไม่ด่วนรีบกลับนะครับก็ขอเรียนเชิญอยู่ร่วม งานก่อนเนาะนะครับ ครับ ถ้าหากนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับที่จะเดินทางกลับนะครับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจนะครับไมตรีที่ท่านได้มอบให้กับทางคณะเจ้าภาพนะครับ ไม่มี นะครับไม่รู้จะสรรหานะครับคำใดอันใดนะครับเพื่อที่จะยกมากล่าวนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับที่ท่านได้ ให้ความเมตตานะครับกับทางครอบครัวภู่อาษานะครับบุตร ของคุณพ่อนะครับแล้วก็ญาติๆที่ได้ร่วมกันจัดงานจัดการมานะครับ ครับ กับผมนะครับนายกิติภูมิสอนโคกกลางนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางคณะเจ้าภาพนะครับให้มาทำหน้าที่พิธีกร นะครับหากในช่วงพิธีการนะครับ กระผมนะครับนำเรียน ยศชื่อนามสกุลตำแหน่งของท่านนะครับ ตกหล่นผิดพลาดไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยอย่างสูงนะครับ หรือแม้นะครับในห้องของพิธีการลำดับขั้นตอน หากมีสิ่งใดนะครับที่ผิดพลาดนะครับขาดตกบกพร่องก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง จะขอยุตินะครับการใช้เสียงประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีการสวดมนต์เย็น 6:30 น.นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาร่วมฟังพระสวดนะครับสวดมนต์เย็นวันนี้นะครับ ในเวลา 18:30 น.นะครับหรือว่า 6:30 น.นั่นแหละนะครับ สำหรับกับผมนะครับก็จะต้องขอยุติเสียงประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ